สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ชัดไหมเนาะไม่ชัดแจ้งได้นะคะ ไม่ชัดแจ้งได้ค่ะทุกคน แอดเพิ่งตื่นตาฝ้าฟางค่ะ นอนทั้งวันเลยทุกคน ระวังโรคภัยไข้เจ็บกันเด้อ รักษาสุขภาพแอดก็ท้องเสียค่ะ กินตำบกฮุงก็ตำบกม่วงตีกัน มาดูกันนะคะลาวพัฒนาลาวพัฒนาของวันที่3นะคะ ของวันที่3เนาะแอดก็สูตรนี้ขึ้นเป็นสูตรหลักค่ะ วิ่งลูดไม่รู้จะรอดไหมนะคะ ช่วงนี้ ของวันที่3เมษายนนะคะ เมษายนติดหวยไทยไว้หน่อยนะคะ ทุกคนติดหวยไทยไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าสูตรมาหวยไทยเลยค่ะนี่ ไอ้670นี่มันไอ้970นี่มันออกหวยลาวพัฒนาแล้วเนาะ โอ้ยเราก็เนาะ หวยออกแล้วแม่นจังค่ะ ติดหวยไทยไว้หน่อยนะคะ ทุกคนติดหวยไทยไว้หน่อยนะแอดก็ไม่ได้เขียนอันนี้ให้เนาะ3ตัวแต่ว่าในนี้มันก็มีนะคะ ใครที่ชอบ3ตัวด้วยก็ไปค่ะ ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ3ตัวแอดก็เยอะค่ะ เพราะว่าแอดเอา2สูตรรวมกันนะคะสำหรับ3ตัว เป็นแอดทำ โอ้ยถือว่าจับได้เลขสูงอยู่นะคะ40ก็สวยอยู่เด้ หวยจะมา0อยู่บ่เนาะโอ้ไม่แน่นะคะ โอกาสสูง มาดูกันนะคะ เด่น4 5 6นะคะ แอดยังได้ตัววิ่งลูดแบบงวดก่อนนะคะ ได้4 5จับคู่4 5 4 6 4 7นะคะ5 5 5 6 5 7 6 5 6 6 9 9 6 7 6 9ค่ะ65นี่ซ้ำนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวกลับแอดไม่ตัดออกนะคะ6556ค่ะ ใครที่จะไปสูตรหลักก็พิจารณานะคะ พิจารณาดูแอดก็ทำให้เป็นเพียงแนวทางในตารางมี704นะคะ704 9650นะคะ ไปจับวินเอาได้ค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้เราชอบเล่นวินกันมากกว่านะคะ มันจะได้จับได้ทั่วถึงค่ะ ขอแค่ให้ในตารางมันมี3ตัวที่เราจะเล่นนะคะ แต่ว่าแอดเอา2สูตรรวมกันค่ะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นพวกนี้มาแรงค่ะ36 37นี่เนาะ 19 17อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ3ตัวแอดเอา2สูตรมารวมกันค่ะ สูตรของ3ตัวนะคะสูตรของ3ตัวเพราะว่าแอดชอบเล่น3ตัวมากกว่า2ตัวค่ะ พยายามจับอยู่แต่จับไม่ได้ค่ะสำหรับหวยลาวพัฒนานะคะ เพราะว่ามันเป็นหวย ลูกกลมๆหวยหมุนค่ะทุกคน จับยาก726แตกให้สักทีหน่อยเนาะ726 FC จะได้ ใส่เต็มๆเนาะยังไม่แตกเลยค่ะจะวันพระใหม่แล้วมีแต่ได้72ได้26ได้76 79กันไปนะคะ เอามาดูสูตรที่1นะคะมาดูสูตรที่1ใครจะไปแปลกนะคะทุกคนงวดนี้สูตร1สูตร2ถือว่าเลขชนกันเลยนะคะ ทุกคนบอกโอ้ยไล่ตาครับอันนี้แอดทำให้ดูนะคะแอดทำให้ดูแต่ว่าตัวเลขจริงๆมันถือว่าไม่เยอะนะคะตัวเจาะ แอดไปสูตรไหนแอดก็แจ้งอยู่นะคะ ใครชอบด้วยก็พิจารณาใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะเพราะว่าแอดไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะทุกคน แอด ทำให้ดูค่ะกลัวทำแค่สูตรเดียวก็กลัวทุกคนถามหาอีกนะคะ เอาก็เลยเอาให้ดูทุกสูตรนี่แหละค่ะใครชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะ สูตรเดิม1นะคะสูตรนี้งวดก่อนเข้า งวดก่อนแตก3ตัวได้สูตรนี้นี่659นี่แอดจะชอบจับเอาอย่างนี้นะคะเอา659เอา691มาอย่างเงี้ยค่ะ จับพวกนี้จับเพิ่มเองได้นะคะแอดจะสอนนี่ถ้าแอดให้อย่างนี้ก็เป็น โอ้ยมันเป็นได้หลายทางค่ะทุกคนมันแปลได้หลายทาง มาดูนะคะสูตรเดิม1นะคะถือว่าตรงกันกับสูตร2เลยนะคะสูตรเดิม1ให้ไปที่63นะคะจับคู่62 92 60 90 32 30นะคะ20แล้วก็63ค่ะ อันนี้แอดจับคู่ให้นะคะจับคู่ให้ เป็นตัวเจาะค่ะเป็นตัวเจาะ แต่ สูตรที่แอดไปแอดคุมหมดเลยนะคะเพราะว่า มันชนกันค่ะ สูตรนี้ที่จริงให้39นะคะชนกันที่3ค่ะแต่ว่าสูตรนี้ก็63สูตรนี้ก็39แอดเลยเอา6ลงมาด้วยเลยค่ะ ช่วงนี้69ไหลนะคะทุกคนจะสังเกตดูนะคะ69ไหลมากค่ะช่วงนี้มี6มี9ทุกงวดค่ะ เพราะว่าเวลาแอดให้6มันมา9แอดให้9มันไป6ค่ะ69ไหลมากเลยนะคะแต่ไม่รู้จันทร์อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง มาดูนะคะ สูตรนี้แอดไปสูตรนี้นะคะ งวดก่อนไปสูตรนี้นะ แอดว่ามันคล้ายๆกันนะคะ มันคล้ายๆกัน เหลือ69นี่9966นี่ต้องจับ69ใส่ด้วยนะคะ เหลือ69แอดยังไม่ได้จับนะคะ ใครจะรูดก็รูดเด้อ แต่มันชนกันที่3นะคะ ที่จริงสูตรนี้ให้39นะคะ สูตรนี้ให้63ทุกคนก็คิดดูดิ แอดก็มารวมกันหมดนี่แหละ มี9กับ6เล่นไม่กลับหัวก็ตับแตกอีกค่ะ ถ้าใครจะไปตัวเจาะเพิ่ม69ไปหน่อยนะคะ นี่ อีก9966นี่ต้องเอา96ด้วยนะคะ9966นี่แอดพลาดหลายรอบแล้วค่ะสำหรับถ้ามีเบิ้ล99และแอดกลับหัวให้66แล้วไม่เอา96ส่วนมากมันจะมา96นะคะ อันนี้เป็นตัวเจาะเลยนะคะ ใครจะไปตัวเจาะวัดดวงก็วัดดวงกันเอาค่ะ โอ้ยแอดเพิ่มก่อนนะ จะรอดไหมเนาะงวดนี้ เอาไปพิจารณาดูนะคะ โอ้ลิ้นพันกัน แอดก็ทำให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคนใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ639ค่ะ สูตรที่2นะคะ สูตรเดิม2 6 3 9 3 3 3 2 9 3 9 2 9 9นะคะ63 62 66นะคะ แล้วก็มี96เพิ่มมาอีก1ตัวนะคะ แอดเอา9กับ6จับใส่กันนี่นะคะ ก็เป็น96ค่ะ มันจะมาตัวเดิมอยู่บ่หรือมันจะไปยังไงก็พิจารณากันดูค่ะ ทุกคนวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ วันจันทร์บ่ เห็นชัดไหมไม่ชัดก็พิจารณาดูนะคะ ถ้าไม่ชัดก็แจ้งได้ค่ะ รอสักพักค่ะ ถ้าไม่ชัด แอดเพิ่งตื่นตาฝ้าฟางค่ะ สูตรหวยไทย สายแข็งของแอดนะคะ เลขดับก็เสร็จแล้วนะคะ เลขดับเสร็จแล้ว น่าจะลงคู่กันกับเลขวิ่งค่ะ พรุ่งนี้ละค่ะ พรุ่งนี้จะลงให้ทุกคนดู ทยอยลงเรื่อยๆแล้วนะคะ สูตรหวยไทยค่ะ อุ้ยทุกคนบึ้งมันมาทำรูบ้านแอดหลายตัวมากค่ะ ตอนนี้มีตัวใหม่มาอีกแล้วนะคะโอ้เราบ่ให้โศกให้ลาบแต่เถื่อเด้อบึ้งก็ได้ แอดว่าจะไปขออยู่นะคะ ทุกคนบึ้ง หวยบึ้ง โอ้โหงวดนี้รูสวยค่ะ มันมาทำอยู่ใต้ม้าหินอ่อนกลางสนามบ้านค่ะ กระโพดดอกเว้ย หลายตัวค่ะ หลายตัวค่ะ ตอนนี้นับได้ประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะคะ ที่เห็นรู บ่แม่นฮูงูบ่บุ โอ้ ไม่น่าใช่นะ มีใยมันอยู่นะคะ เพราะว่ารูบึ้งมันจะมีขาวๆ อู้ รูใหญ่มากค่ะ อุดมสมบูรณ์ค่ะ แต่ว่าตัวนี้โหดมากค่ะ มาทำใกล้คนมากค่ะ คือลงบ้านไปก็เจอเลยนะคะ ม้าหินอ่อนเอาไว้หน้าบ้าน มันทำใต้ม้าหินอ่อนเลย เดี๋ยวค่อยก็จะไปมุดขอหวยอยู่ค่ะ คนเรานี่ก็แปลกเนาะ เขาบอก เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ใครชอบสูตรไหน แอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น แอดไปสูตรไหนแอดก็แจ้งนะคะ แอดไปสูตรนี้ละค่ะ สามตัวแอดก็ไปด้วยนะคะ 693 นะคะ สามตัวก็มีให้ดูค่ะ สามตัวมีให้ดู จักสิพาพวกเจ้าหมานอยู่บ่บุ มันตัวเจาะก็น้อยตัวดีค่ะ แอดก็ชอบนะคะ สำหรับพวกนี้ตัวเจาะมันก็น้อยตัวดีเนาะ วัดดวงเอาแล้ว ใครชอบในตารางก็ไปในตาราง ขอให้ตาราง งวดก่อนนี้ตารางเข้าสี่ตัวนะคะ 9653 เอ้ย 9659 ค่ะ เพราะว่าถือว่าหวยใช้แค่สองตัว 5 กับ 6 กับ 9 นะคะ สองสามตัวเองค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ เอาไปวิเคราะห์ดูเผื่อตรงใจกับสูตรของท่านเองเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ